สวัสดีครับนักเรียนทุกคน Welcome back to my channel นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Cool English by Kru Dont อีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาเรียนนะคะภาษาอังกฤษจากข่าว ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นแผ่นที่ สี่ แล้วใช่ไหมครับ โอเคสำหรับบางคนที่ยังไม่กดติดตามอย่าลืมนะครับ กดติดตามให้กับครูดอนด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งริงๆ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เวลาครูลงคลิปใหม่ๆนะครับ โอเค หลังจากนี้ครูก็จะอ่านคำศัพท์แต่ละคำให้นักเรียนฟังนะครับ ทีละคำแล้วก็นักเรียนก็ออกเสียงตามครูให้ถูกต้องนะครับ ฝึกฝนให้บ่อยๆนะครับ เราก็จะได้เก่งภาษาอังกฤษ โอเค เรามาเริ่มเรียนที่คำแรกกันเลยดีกว่านะครับ คำแรกนะครับ ออกเสียงว่า ability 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 คำที่สอง affect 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 คำที่สาม against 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 ออกเสียงตัว s แล้วก็ตัว t ตามหลังนะครับ คำที่สี่นะครับ ออกเสียงว่า antibiotics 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 เน้นหนักคำว่า on นะครับ แล้วก็มักจะเติม s เสมอนะครับ เพราะว่ามักจะเเขียนในรูปของ plural นะครับ แล้วก็คำที่ห้านะครับ ออกเสียงว่า attack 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 ไม่มีตัว r ไม่มีตัว l นะครับ ไม่ต้องใส่รอเรือหรือลอลิงเข้าไปนะ แล้วก็คำที่หกนะครับ bacterium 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 เน้นหนักคำว่า t นะครับพยางค์ที่ สอง นั่นเป็นการเขียนในรูปแบบของ singular คือมีแบคทีเรียแค่ตัวเดียว แต่ถ้าเป็นรูปของ plural นะครับ เราต้องออกเสียงว่า bacteria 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 ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าตัวเดียวเอกพจน์ออกเสียงว่า bacterium แต่ถ้าหลายตัวนะครับ ต้องออกเสียงว่า bacteria ต่อไปคำที่ เจ็ด นะครับ ออกเสียงว่า construct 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 และคำที่ แปด ออกแค่ สอง พยางค์นะครับ ในคำนี้ต้องออกเสียงว่า difference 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 ซึ่งเป็นคำนามนะ แต่ถ้าเป็น adjective จะเป็น nt นะครับ ก็จะออกเสียงว่า different ออกเป็นตัว t นะครับ ถ้าเป็นคำ adjective ต่อไปคำที่ เก้า ออกเสียงว่า drug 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 คำที่ สิบ อ่านว่า fungus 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 อันนั้นเป็นเอกพจน์นะคะ แต่ถ้าเป็นพหูพจน์ก็ต้องออกเสียงว่า fungi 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 และคำที่ สิบเอ็ด ออกเสียงว่า helpful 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 และคำที่สองนะครับ immune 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 คำที่ สิบสาม inhibit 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 เน้นหนักพยางค์ที่สองนะครับ คำที่ สิบสี่ ออกเสียงว่า laboratory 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 ออกเสียงที่พยางค์แรกนะครับ ให้ stress เสียงที่พยางค์แรก คำที่ สิบห้า นักเรียนสามารถเขียนได้ สอง แบบนะครับ จะเขียนแบบ ยู เอส ก็ได้แบบ American ก็ได้ หรือจะออกแบบออกจะเขียนแบบ ยู เค ก็ได้แบบอังกฤษนะครับ แต่ออกเสียงเหมือนกันเลยนะครับ ออกเสียงว่า mold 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 คำที่ สิบหก organism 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 เน้นหนักพยางค์แรกนะครับ คำที่ สิบเจ็ด override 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 คำที่ สิบแปด parasite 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 เน้นหนักพยางค์แรกนะครับ คำที่ สิบเก้า poison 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 คำที่ ยี่สิบ release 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 คำที่ ยี่สิบเอ็ด selective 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 คำที่ ยี่สิบสอง significant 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 คำที่ ยี่สิบสาม เน้นหนักพยางค์แรกนะครับ synthesize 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 คำที่ ยี่สิบสี่ terminate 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 คำที่ ยี่สิบห้า weapon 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 คำที่ ยี่สิบหก wonder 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 หลังจากนี้มาฟังเนื้อหาแล้วก็ความหมายโดยสรุปกันนะครับ Antibiotics. You would be surprised to know that these wonder drugs called antibiotics are derived from other bacteria, fungi, and molds. The significant difference being that these bacteria and molds are not the harmful ones, but the helpful ones. These microorganisms release chemicals that work as weapons against the harmful microorganisms. Today, we can also synthesize some antibiotics in laboratories. คุณจะแปลกใจที่รู้ว่ายามหัศจรรย์ที่เรียกว่ายาปฏิชีวนะนั้นได้มาจากแบคทีเรีย เชื้อราและราอื่นๆ ความแตกต่างที่สำคัญก็คือแบคทีเรียและเชื้อราเหล่านี้ไม่เป็นอันตราย แต่มันมีประโยชน์ จุลินทรีย์เหล่านี้ปล่อยสารเคมีที่ทำงานเป็นอาวุธต่อต้านจุลินทรีย์ที่เป็นอันตราย ปัจจุบันเราสามารถสังเคราะห์ยาปฏิชีวนะบางชนิดในห้องปฏิบัติการได้แล้วด้วย We fall sick when disease-causing bacteria override our immune system and start reproducing inside our bodies. We can become healthy again if these bacteria are terminated. An antibiotic can be thought of as a selective poison that attacks only the disease-causing bacteria and does not cause any harm to the healthy cells of the body. เราล้มป่วยก็ต่อเมื่อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคเข้ามาเอาชนะระบบภูมิคุ้มกันของเราได้ และเริ่มแพร่พันธุ์ภายในร่างกายของเรา เราสามารถมีสุขภาพที่ดีได้อีกครั้งหากแบคทีเรียเหล่านี้ถูกกำจัด ยาปฏิชีวนะถือว่าเป็นยาพิษที่คัดเลือกมาเพื่อที่จะโจมตีเฉพาะแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรค และยาพิษเหล่านี้ก็ไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆต่อเซลล์ที่ดีของร่างกาย Antibiotics are designed to kill bacteria or parasites in different ways. Sometimes it is done by inhibiting a bacterium's ability to turn glucose into energy, while at other times the antibiotics affect the bacterium's ability to construct its cell wall. When this happens, the bacterium is not able to reproduce and it dies. ยาปฏิชีวนะถูกออกแบบมาเพื่อฆ่าเชื้อโรคหรือปรสิตในรูปแบบต่างๆ บางครั้งมันทำงานโดยการยับยั้งความสามารถของแบคทีเรียโดยการเปลี่ยนกลูโคสเป็นพลังงาน ในขณะที่บางครั้งยาปฏิชีวนะก็ส่งผลต่อความสามารถของแบคทีเรียในการสร้างผนังเซลล์ และเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น แบคทีเรียก็จะไม่สามารถแพร่พันธุ์และตายในที่สุด